เจาะช่วงล่างครับด่วนขุนเดชโอ้โหดูครับมาโดนแล้วอย่าออกอาการให้เห็นนะครับเพราะว่าด่วนนี่ประเภทแบบมาถ้าเห็นใครเจ็บแล้วชอบย้ำด้วยครับ
ยกนี้แก้เกมครับทางด้านของขุนเดชครับมีดักแทงครับแต่ว่าด่วนไม่สนครับเดินจิ้มท้องอ้าวแข้งขวามาเติมครับทางขุนเดช ต้องขวาในก่อนแล้วครับแต่ว่าด่วนไม่ยอมครับดูครับพยายามจะยืนวงนอกครับแต่ว่ายืนใกล้ๆจังหวะนี้ขุนเดชกอดไว้ก่อนเลยครับ
นี่ครับเป็นสไตล์เขาครับสำหรับด่วน 99 บางคนบางท่านนี่อาจจะไม่ ยังไม่ติดตากับ ผลงานการชกของด่วน 99 อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวเล็กมาตัวเล็กเดินไล่ขย่มตัวใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวดูครับขุนเดชมาทีเด็ดก็มีให้เห็นประจำเดี๋ยวดูครับคู่นี้
ขุนเดชวันนี้นี่โอ้มารัดนี่ครับโอ้รอแบบนี้แหละครับวันนั้นก็ได้ไป 70,000 บาทไม่รวมค่าตัวครับโอ้โหต้องระวังศอกครับมาขุนเดชวันนี้ใช้ฝีมือแล้วก็มีรอบวกศอกน่ากลัวเหมือนกันเอาหมัดยังไม่ถึงครับ
แม่แกชกเกมรับก็จริงครับแต่ว่าแกไม่ได้ถอยแบบกลัวครับแกถอยฉากวนออกข้างแล้วก็คอยดักแทงมีอาวุธคอยตอบโต้ทางด้านของด่วนตลอดครับแต่ว่านี่สิ่งที่น่าชื่นชมครับด่วนเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ไม่กลัวแต่ว่าจังหวะนี้โดนขุนเดชขย่มแล้วครับแม่เข้าทางครับจังหวะนี้
นี่ครับคู่แรกของศึกเพชรยินดีครับโอ้โหมวยมันสนั่นเมืองโอ้โหนี่ครับรูปเกมดูแล้วน่าจะคล้ายๆคู่เอกช่วงที่2นะครับช่อฟ้ากับนาบินโอ้โหนี่ครับอ้าวโอ้มาใต้ตาขวามีแผลปริๆหรือเปล่าครับด่วน
เลือดมาแล้วนะครับเลือดของด่วน 99 มาแล้วครับน่าจะโดนศอกของทางด้านขุนเดชเมื่อสักครู่แหละครับ โอ้โหคู่นี้นี่ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเลยครับต่างฝ่ายต่างก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับในยกนี้นี่แหละครับกล้องซูมให้เลยครับ
ใต้ตาขวาทางด้านของด่วนครับมีแผลแต่ว่ายังไม่สามารถทำให้ด่วนหยุดเดินได้ครับดูครับ มีแผลก็มีไปอุ้ยศอกขวาของขุนเดชครับไม่ดักจังหวะ2ดักจังหวะบวกศอกได้ดีครับ
โอ้โหนี่ครับมายก3ยก3
มีแผลแตกก็แตกไปครับทางด้านของขุนเดชจะวางแข้งซ้ายเท่าไหร่ก็ไม่สนแล้วครับขอเดินเข้าไปใกล้ๆครับแล้วก็ออกหมัดลูกถนัดของเขาโอ้โหดักแทงขวา
นี่ครับมา ไม่มันตรงไหนเอาปากกามาวงดวดโอ้โหไปมาดูได้ดีอีก
เอาละครับของจริงของจริงของหนักๆมาแล้วครับด่วนวงนอกขุนเดชได้ในครับชอบแบบไหนรักแบบไหนนี่เชียร์ได้เลยนะครับนี่แหละครับศึกเพชรยินดีคู่เปิดหัวครับไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับ
แน่นอนแล้วครับด้วยเกมการชกที่เข้มข้นแล้วก็ดูเดือดขนาดนี้ครับแข้งซ้ายมาแล้วครับขุนเดชอ้าวด่วนซ้ายคืนอ้าวดูครับ ตามด้วยแข้งซ้ายแล้วมีหมัดพยายามจะกดวงในครับเสียบได้ไหมขุนเดชยื้อไว้พยายามคีบได้แล้วเสียบขวาเอาแล้วครับเสียบแลกกันเสียบครับของแหลมของคม
โอ้โหนี่ครับ วงในโอ้โห มาชกไปชกมาด่วน 99 มาทำท่าจะคิ้วขวามี2ชั้นแล้วคุณฮอต
แผลแตกก็น่าจะสองที่เหมือนกันครับ แม่แทงเข่าน่ากลัวเลยนะครับขุนเดชดันสู้แม่ตัวเล็กก็สู้ในหมัดขวาไปครับมีฮุกซ้ายด้วยยัดเข่าขึ้นไปเอาละครับตอนนี้หมัดกับเข่าครับหมัดกับเข่าโดนแข้งไปก่อนยับยับเอาแข้งขวาคืนด้วยเข่าครับโอ้โหบรรยายแทบไม่ทันเลยครับตอนนี้นี่เน้นในครับขุนเดช คู่นี้โอ้โหใครอ่อนเนื้ออ่อนนมนิดเดียวนี่เสร็จเลยครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ยังอยู่ในเกมนะครับทางด้านของด่วนเองนี่ เป้าหมายเขาคือเดินต่อยแหละครับเดินต่อยมาแต่ว่าจังหวะแรกในก็ไม่ยอมครับไล่แขนแลกด้วยเบียดเข้าไปครับจิ้มท้องไปทีครับขุนเดชยังไงจับในได้ดูครับพยายามไล่แขนพยายามกดแขนแต่ว่าด่วนไม่สนครับไม่ต้องไล่ไม่ต้องกดดูครับเสียบเข่าได้ต่อยหมัดมาเป็นชุดครับ
โอ้โหนี่ครับมาโอ้ศอกมา อย่างนี้แอนตาซิดต้องแจกแล้วครับสำหรับนักชกที่เกิดแผลแตกนี่ครับปลายยก4โอ้โหด่วนหมัดศอกสลับมาเรื่อยเลยหมดยก
มาดูกันครับ3นาทีสุดท้ายครับผู้เปิดหัว ยกนี้นี่ทางด้านของขุนเดชครับยังคงชกในแผนเดิมของตัวเองครับด่วนเองก็ยังคงมั่นใจในสไตล์ของเขาแหละครับ เดินชนชวนทะเลาะไปเรื่อยครับมีจังหวะแลกเข่าก็แลกมีจังหวะต่อยหมัดก็ต่อยครับถือว่าชกในเกมทำได้ดีครับ
นี่ครับ มาถือว่าเป็นนักชกเบอร์ต้นๆแหละครับในพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์101 ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่ครับนี่ครับดูครับโอ้โห ออกอาวุธใส่กันแบบมา กรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน โอ้โหนี่ครับมาคู่นี้ เดินทางมาถึงยกที่5แบบตอนนี้ เป็นฝ่ายขุนเดชบ้างครับที่ต้องเปิดเกมเพราะว่า4ยกนี่เปิดโอกาสให้ด่วนมาเบียดถึงตัวตลอดเลยคุณติ๊บ แล้วก็ หันไปชูมือให้ไฟแดงครับด่วน 99 สจ.โต้งปลาจีนครับเอาชนะคะแนนขุนเดชสิทธิ์แก้วประพลแบบสนุกเลยครับ
ลุยเลยครับอย่าไปยึกยักยึกยักครับอย่าเปิดโอกาสให้เหนือพยัคฆ์ได้คิดครับแข้งคนละทีครับ คู่นี้นี่สู้กันที่ความรวดเร็วแล้วก็ความหนักด้วยครับซ้ายครับคืนยังไงครับเตะล่างคืนได้ไหมคืนด้วยแข้งขวาได้ครับพยายามจะบวกศอกครับ
นี่แหละครับทันกันจริงๆครับพอโดนแล้วต้องเอาคืนพอจะเอาคืนก็เอาได้ด้วยครับ มาดูแล้วครับจังหวะ ใครขาดขาดเกินเกินนี่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสพลาดมีโอกาสน้ำตาตกได้ครับเพราะดูครับคู่นี้นี่ดูว่าจะกินกันที่จังหวะแล้วครับคุณบอลครับ
โอ้โหนี่ครับอ้าวมาโอ้โหสงครามเข่ามาโอ้โหแลกเข่ากันกลางยก มามีโอกาสในการชิงแชมป์แล้วนี่มาต้องทำให้ได้นะครับ มาบางทีเหลือเชื่อนะครับอย่างมาวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของเมืองไทยสมรักคำสิงห์นี่ไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์นะครับของสนามมวยเวทีมวยมาตรฐานแต่ว่าคู่นี้ครับมาโอกาสเปิดดูซิว่ามาจะใครครับจะคว้าแชมป์ไป
ถ้าเป็นแชมป์2เส้นด้วยนี่ต้องบอกว่าหล่อคูณ2เลยครับแล้วก็รวยด้วยครับแข้งขวาเกี่ยวได้เขี่ยล่างเอาออกมาตัวเองเสียหลักครับเหนือพยัคฆ์
โอ้โหแบบนี้เสียหายแล้วครับเกมเบียดเบียดนี่โชคดีครับยังเป็นยกที่3ถ้ายกที่4กำลังลุ้นๆนี่เสียหายยับเยินครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้ยังไม่มีอะไรเสียหายมากไปครับยังอยู่ในเกมของทั้งคู่นี่ครับเพชรพนัสขยับหลอกเดินบ้างแล้วครับดูครับเสียบเข้าไปสับศอกเหนือพยัคฆ์พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับกรรมการดูแล้วครับดูว่าตีโอ้ยแม่สับศอกขวาลูกนี้ยังไงครับโอ้มีอาการแล้วไหวไม่ไหว
โอ้ยโอ้ยมาอาการออกเลยนะครับทางด้านเพชรพนัสครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะฟื้นแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาศิลปะมวยไทยครับที่เขาบอกว่าเป็นการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกนี่ครับมาเผลอแวบเดียวจริงๆครับโอ้โหศอกมาถึงเลยครับอ้าวตอนนี้มาพยายามจะปิดเกมแต่ว่าฝ่ายแดงเพชรพนัสตอนนี้ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วหมดยกครับหมดยกที่3
เพชรพนัสขยโยกเข้ามาครับถีบซ้ายนำ มาโดดโอ้โหเอาละครับเอาละครับถ้าบวกแบบนี้ได้ลุ้นเลยครับเร่งเครื่องขึ้นมาอย่านิ่งนะครับมาตอนนี้เหนือพยัคฆ์โดนแล้วออกอาการเหมือนจะนิ่งเหมือนกันครับ
โอ้ แม่ช็อตไปดื้อๆเลยครับดูครับแม่พอโดนแล้วดูครับมือไม้ตกเลยครับโอ้โหได้ทีได้ใจแล้วครับทางด้านของเพชรพนัสเสียงเชียร์ที่ เวทีราชดำเนินนี่ดังกระหึ่มครับเชียร์ทางด้านของเพชรพนัสต้องดูครับเหนือพยัคฆ์จะพ้นวิกฤตนี้อย่างไรครับคุณบอล
โอ้โหนี่ครับมายกที่3มาน้ำเงินทำได้ดียกที่4ครับฝ่ายแดงแรงขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์โอ
โอ้ย
้ยเสียบเข่าเข้าไปอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับเหนือพยัคฆ์แม่เหนือพยัคฆ์จะตัวแข็งไม่ได้นะคุณออส
โอ้โหยกนี้ไปกินอะไรมาครับเพชรพนัสไปกินอะไรมาครับตอนนี้วงในเหมาตีเลยครับ
โอ้โหต้นๆนี่ดูเหมือนจะเหนื่อยครับเพราะว่าเดินไปรับแข้งครับแต่ว่ามาตรงนี้ครับแม่เกมนี่เป็นของเพชรพนัสชัดเจนแล้วครับดูครับเดินเบียดเข้าไปแต่ว่าเหนือพยัคฆ์ยังมีลูกเถียง ยังคุมเกมพยายามจะเรียกสติตัวเองครับเน้นตั้งรับไปก่อนเหนือพยัคฆ์แต่ว่าเพชรพนัสไม่ยอมปล่อยโอกาสทองเดินเข้าไปครับได้แข้งขวาอีกแข้งหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาศึกเพชรยินดีนัด super fight คู่2โอ้ยคู่แรกความมันแล้วตอนนี้คู่2อ้าวมายก3น้ำเงินพระเอกยกนี้ยก4มาแดงกลับมาเป็นพระเอกโอ้โหตอนนี้สถานการณ์วุ่นวายโอ้ยศอกเมาโอ้โหหมดยกครับหมดยกที่4
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ต้องดูแล้วครับจะหัวเราะที่หลังดังกว่าหรือเปล่าครับเพราะว่ายก3เนี่ยเหนือพยัคฆ์ได้จังหวะสับศอกคุมความได้เปรียบครับแต่ว่ายก4เนี่ยเพชรพนัสศอกกลับคืนมาแล้วเหมาเข่าชุดใหญ่ๆกลับมาคุมความได้เปรียบครับยกนี้เพชรพนัสออกมายังคงเปิดเกมเดินครับคุณบอล
โอ้โหนี่ครับมาศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ True4U ช่อง 24 โอ้ศอกนี่ครับมาที่เขาบอกว่ากีฬาสดบันเทิงดีมามันสนุกแบบนี้นี่เองครับ มาที่แฟนๆบอกว่าถ้าเกิดไม่ดูนี่โอ้เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุณติ๊บ
เอาละครับ แน่นอนแล้วครับแม่ชกกันสนุกเดือดพลิกไปพลิกมาแบบนี้ครับการันตีโดยเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นแหละครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับเอาพยายามเดินต่อครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์ต้องดูครับว่าจะมีจังหวะมีโอกาสพลิกเกมอีกครั้งได้หรือไม่ครับ
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับเวลาเกือบ2 นาทีเดี๋ยวต้องดู วงในครับกรรมการแยกก่อนแยกก่อน
โอ้โหเหลือเชื่อเหลือเกินครับแม่แค่5ยกนี่ครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมายครับสำหรับมวยคู่ชิงแชมป์ที่ว่างครับของเวทีราชดำเนินแล้วก็ของ True for You ครับ นี่แหละครับผลงานคุณภาพการันตีแล้วครับเล่นใหญ่จะหนักจะเต็มครับโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับกับศึกเพชรยินดี
ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิตให้นักชกมุมแดง 49 นักชกมุมน้ำเงิน 48 ครับ กรรมการท่านที่2ครับกรรมการชุมพลอินตยศให้นักชกมุมแดง 49 นักชกมุมน้ำเงิน 48 ครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับให้แดง 49 แล้วก็น้ำเงิน 48 ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับคว้าเข็มขัดของเวทีราชดำเนินแล้วก็ True for You ครับในรุ่นมินิฟลายเวท 2 เส้นในเวลาเดียวกันเลยครับ
เดินชนชวนทะเลาะแล้วครับในช่วงต้นเกมพอหลังจากนั้นครับฟุกน้อยเดินบ้างอ่ะมาดูในครับ ครึ่งทางของเกมการชกครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับดูฟุกน้อยใช้ความแข็งแกร่งครับดูครับเบียดใน ปล้ำในเด้งตีไม่ต้องแต่งตัวนานครับเพชรดำเองก็ประคองไว้ก่อนครับยังไม่เร่งไม่รีบครับ
ฟุกน้อยผู้ท้าชิงวันนี้นี่ดูว่าอยากจะมาชวนเพชรดำทะเลาะในแล้วครับเพราะว่าถ้าอยู่นอกนี่แหมมีโอกาสโดนซ้ายทั้งแถบครับอ้าวถีบไปก่อนครับเพชรดำนี่ขึ้นชื่อมาหมัดแล้วก็แข้งซ้ายแบบนี้ครับอ้าวเข็มขัดจะอยู่ในโอ้ยแม่ค้างฮือเลยครับจังหวะฟุกน้อยฟันศอกครับ
โอ้โหนี่ครับมาเป็นนักชกที่ออกอาวุธแล้วแบบป้องกันยากครับโอ้โหมาอยู่ๆแกสะบัดศอกเลยครับเนี่ยแต่ว่านี่อุ้ยก้านคอก็มาโอ้ศอกปุ๊บก้านคอมาดีที่ยังไม่เต็มแข้งนะครับ
โอ้ย
ใกล้ๆออกอาวุธกันใกล้ๆครับ
โอ้โหคู่นี้ครับเดี๋ยวแฟนๆติดตามครับเป็นนักชกที่ออกอาวุธรุนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับมาถึงตรงนี้ยังไม่รู้เลยนะครับมามีโอกาสหล่นหลับด้วยกันทั้งคู่โอ้โหนี่ครับรุ่นพี่สายอุบลบุรีรัมย์สายคืน
นี่แหละโอ้ยนี่ครับแข้งดำแข้งซ้ายคืนไปครับเพชรดำโอ้ค่อนข้างทันกันเลยทีเดียวครับมวยคู่นี้ครับ ยกนี้ยก4ครับยังมีเวลาอีกเหลือเฟือครับเพชรดำพยายามเน้นแข้งซ้ายพยายามบวกศอกคืนครับแต่ว่าฟุกน้อยไม่สนเดินเบียดเดินชนเพชรดำมีมาซ้ายเอาครับแม่จะจับในได้ก็ต้องแลกกันหน่อยนะครับเพชรดำบอกอย่างนั้นครับเพราะว่าไม่ให้เดินจับได้ง่ายๆครับ
โอ้โหนี่ครับฟุกน้อยถูกทางถูกทรงนะครับต้องเดินเร็วครับต้องถึงตัวครับยืนห่างนี่โอ้โหเข้าล่องแข้งซ้ายแน่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายของเพชรดำน่ากลัวจริงๆแต่ว่าฟุกน้อยมาถึงตัวเร็วแม่เดี๋ยวดูเพชรดำจะเตะทันหรือเปล่าคุณน็อต
ตอนนี้วัดกันเลยนะครับนอกกับในชัดเจนแล้วนะครับเพชรดำนี่ได้วงนอกครับส่วนฟลุกน้อยนี่แหละครับตอนนี้ใช้แผนติดตัวใช้แผนตุ๊กแกครับล็อกเหนียวเหนียวตีแน่นๆครับอ่ะยังไงครับหักเหลี่ยมกันโอ้
เอาโอ้ยเอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับเพชรดำเหมือนว่าจะมีตำหนิแล้วครับดูครับมีแผลแตกบริเวณจมูกครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ว่าที่แน่ๆเลือดไหลมาแล้วครับฟุกน้อยยิ่งเดินเข้าไปครับไม่สนแล้วครับดูครับบวกหมัดบวกศอกเพชรดำต่อยซ้ายมาเป็นชุดครับ
ย โอ้โหมีแผลเลยนะครับตอนนี้เพชรดำมีตำหนิแล้วครับกรรมการชุมพลงัดมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหคู่นี้นี่สนุกเร้าใจไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ โหวันนี้ศึกเพชรยินดีหนุ่มบอสคุณณัฐเดชมาจัดเอาไว้ตั้งแต่คู่แรกตอนนี้คู่รองโอ้โหสถานการณ์มันเปลี่ยนพลิกไปพลิกมาคุณติ๊บ
โอ้โหมาถึงตรงนี้3คู่นี่พี่น้องแฟนมวยที่อยู่บนล็อกนี่ยังแหกปากกันไม่หยุดครับเพราะว่าชกกันสนุกทุกคู่ทุกยกครับมาดูยกนี้ครับ ฟุกน้อยพยายามเร่งสุดกำลังแล้วก็ทำได้ดีครับขณะที่เพชรดำเองก็ยังอยู่ในเกมของตัวเองครับ
บอกได้คำเดียวครับว่าวันนี้ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายแทนครับโอ้ตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวอ่ะฟลุกน้อยตียัดเข้าไปครับเพชรดำเพชรดำอย่าทำท่าเหี่ยวให้เห็นนะครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้โหสนุกจริงๆครับคู่นี้มาฟุกน้อยติดเข้าไปมาเพชรดำครับมาตีโต้โอ้โหนี่ครับคู่นี้
จะอยู่อุบลหรือว่าจะเปลี่ยนที่ไปอยู่บุรีรัมย์ครับ3 นาทีนี่นะครับคำตอบรออยู่ครับ
ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับที่สู้กันมา4ยกได้แบบเร้าใจครับโอ้โหแต่ดูฟลุกน้อยเปิดมายกสุดท้ายนี่แกเข้ารวบเลยครับตามสไตล์ถนัดครับฟลุกน้อยนี่หน้าบ้านแขวนป้ายอยู่แล้วนะครับว่ารับจ้างตีเข่าครับ แล้วศอกแกคมด้วยครับนี่ติดแกล็อกไว้เรื่อยครับเพชรดำ พอเจอล็อกแล้วก็ต้องผลักออกไปครับ
นี่ครับแหมเดี๋ยวต้องดูครับเข็มขัดเส้นสำคัญครับ True for you ในรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์มาจะอยู่ที่เดิมเอวของเพชรดำหรือว่าจะย้ายครับไปอยู่กับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวโอ้ต้องติดตามครับเวลายังมีอีก2นาทีมาตอนนี้ฟุกน้อยโอ้โหดื้อเหลือเกินดื้อเหลือเกินมาถึงตัวตลอดครับ
ก็ยังไม่ยอมแหละครับแม้ว่าจะเหลืออีกไม่ถึงยกครับทางด้านของฟลุกน้อยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในชัยชนะของเขาหลายๆครั้งครับได้มาจากความพยายามนี่แหละครับสถานการณ์ตกเป็นรอง เยอะเหมือนกันครับแล้วก็ใช้ความพยายามใช้ความอดทนครับเดินเปิดเกมหาโอกาสให้กับตัวเองสุดท้ายพลิกเกมชนะได้หลายครั้งหลายคราครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสครับเหลืออีกครึ่งยกครับ
แม่ตอนต่อยกับคิมลวยก็โอ้โห3ยกนี่แม่โดนแข้งซ้ายกระเด้งไปกระเด้งมาครับงัดศอกมายก4ยกเดียวครับ เกมเปลี่ยนเลยครับ วันนี้ ต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงๆครับฟลุกน้อยคือชื่อฟลุกน้อยแต่ว่าผลงานหลังๆที่ไม่แพ้ใครนี่ไม่ได้มาจากความฟลุกนะครับมาจากฝีมือล้วนๆเลยครับ ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิตครับ ให้นักชกมุมแดง 47 มุมน้ำเงิน 49 ครับ กรรมการท่านที่2ครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับให้นักชกมุมแดงครับ 47 น้ำเงิน 49 ครับ แล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับให้นักชกมุมแดง 48 แล้วก็น้ำเงิน 49 ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวครับคว้าเข็มขัดช่อง True4U ในรุ่นไลท์เวทมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญผู้บริหารศึกเพชรยินดีครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์หรือเสี่ยโบ๊ทของเราคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
วันนี้โชว์ผลงานได้ต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินนะครับ 7-8 ผลงานหลังฟลุกน้อยยังไม่แพ้ใครนะครับมีเสมอคนเดียวเท่านั้นครับและคนที่เสมอตอนนี้ก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับก็คือสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับเน้นแข้งเป็นหลักนะครับทั้งคู่แม่โดนแยบพยายามจะเดินชวนทะเลาะนะครับรุ่งกิจอ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมไฟที่แล้วนี่ชนะวงในครับ
มาดูครับไฟนี้ว่าวงใน จะทำอะไรทักษิณเล็กได้หรือไม่ครับเพราะไฟที่แล้วนี่ทักษิณเล็กเองก็รู้แหละครับว่าเขาแพ้ตรงวงในนะครับ ยกนี้ยกสำคัญครับเน้นแข้งซ้ายมากขึ้นขณะที่รุ่งกิจเองก็เปิดเครื่องเดินเต็มกำลังเลยครับเป้าหมายคือปล้ำในครับใช้ความแข็งแกร่งขย่มเข่าทักษิณเล็กไม่กลัวแล้วครับดูครับไม่แต่งตัวไม่ไล่แขนไม่สอดแขนครับตีสู้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับ ยก3นี่ครับมาซ้ายดูใบฝ่ายน้ำเงินลุงกิจ ลุงกิจเปิดเกมตลอดโอ้โหแบบนี้ครับมาดูครับคู่นี้ประเภทมวยระดับมันสมองแล้วครับดูครับมาการชก วงในในก็มีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ไฟนี้ดูว่าทักษิณเล็กพยายามจะสู้ในพยายามจะกดแขนให้อยู่ครับ น่าจะมีบทเรียนจากไฟที่แล้วเอาหักไม่ล้มครับใกล้ๆครับเป่าโด่งจ้องแล้วนะครับถ้าออกอาวุธไม่ได้ต้องแยกแต่ถ้ายังตีกันได้อยู่ต้องเปิดโอกาสให้นักมวยออกอาวุธครับ
ต้องดูแล้วครับเบียดเสียดสีไปแล้วครับวงในจะเป็นอย่างไรแล้วครับทางด้านของทักษิณเล็กครับเกี่ยวได้แล้วก็สายแข้งซ้ายโอ้โห แม่ดอกนี้ไม่หนักไม่แรงครับแต่ว่าได้เหลี่ยมได้ทรงครับทักษิณเล็ก
เอาขึ้นมาไม่สนครับมาเปิดเกมเข้าไปลุงกิจ เอาวงในครับเดี๋ยวดูครับแหมแขนใครจับได้เปรียบแขนใครอยู่บน โอ้โหนี่ครับอาจารย์โด่งแยกก่อนแยกก่อน
วันนี้3คนบนเวทีนี่หัวแถวทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักชกแล้วก็กรรมการครับเป่าโด่งนี่หัวหน้าชุดของราชดำเนินครับวงในพยายามจะตั้งแขนสู้ยัดเข่าเข้าไปเขี่ยล้มลงไปอีกครั้งห้นึ่งครับ
โอ แม่ถือว่าเป็นการแก้ลูกเข่าได้ดีครับทางด้านของทักษิณเล็กครับมีเขี่ยล่างครับเตะกวาดให้ล้มกิ้งเหมือนครับเอาแล้วครับรุ่งกิจเร่งเครื่องเดินเร็วขึ้นแล้วครับดูครับโดนเกี่ยวแล้วครับโอ้โหแม่จังหวะนี้ยั้งไว้ได้ครับทักษิณเล็กครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก4ครับคู่เอกของรายการครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับโอ้โหสนุกเร้าใจครับ สุดท้ายท้ายสุดยังไม่รู้นะครับว่าชัยชนะจะตกลงไปของใครครับยังเดินต่อรุ่งกิจเข้าในครับตีได้ไหม ถ้าตีได้นี่กรรมการจะปล่อยให้ตีครับแต่ว่าแหมมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับ
มันตีได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ถนัดไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับเป่าโด่งครับแยกออกมาครับให้เริ่มกันตรงกลางเวทีดีกว่าที่มันกว้างครับจะได้ออกกันถนัดดูครับเตะซ้ายเตะขวาทักษิณเล็กรุ่งกิจขึ้นคอได้ตีได้ไหมก็พยายามจะลากแต่ว่าตีไม่ได้จังหวะไม่มีครับ
<laughs> นี่ครับยก4โอ้ยังไม่รู้เลยนะครับตอนนี้ ยกนี้แหละครับอาจจะนะครับอาจจะเห็นตัวผู้ชนะรางๆครับโอ้โห ว่าไฟนี้ทักษิณเล็กมาได้ลูกเหลี่ยมกระตุกแต่ว่านี่ครับแต่ลุงกิจโอ้ลุงกิจก็มาดีเหลือเกินวันนี้
ทั้งคู่ถือว่าชกกันได้สนุกเร้าใจเลยครับ รุ่งกิจเป็นตัวเปิดเกมครับทักษิณเล็กนี่รอโต้โอ้ยมีศอกอันนี้ครับแม่วงในครับเป็นแผนที่พยายามจะแก้มาเลยนะครับล็อกให้กรรมการแยกแล้วก็มาสู้กันวงนอกครับ
โอ้ย นี่แหละครับแล้วก็มีศอกคอยแจมคอยแถมแหละครับเกาะกวน ให้ทางด้านของรุ่งกิจรำคาญใจแล้วครับถือว่าชกอยู่ในเกมได้ดีครับทางด้านของทักษิณเล็กขณะที่รุ่งกิจเองก็เปิดเกมเดินในสไตล์เขาก็ทำได้ดีครับดูครับจังหวะทำได้ก็มีจังหวะโดนก็มีครับถือว่ายังอยู่ในเกมของทั้งสองคนครับรุ่งกิจแล้วก็ทักษิณเล็กครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้โหเอามา ลุงกิจเสียบมาทักษิณเล็ก เสียบแล้วคาไว้เลยครับลุงกิจโอ้โหตอนนี้ สถานการณ์บนเวทีนี่ครับเอา
ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับแดงนี่ได้ขยันน้ำเงินได้หลักได้เหลี่ยมเททิ้งลงไปครับทักษิณเล็กไปอยู่ข้างล่างกรรมการงัดออกมาเป่าโดงแยกมาดูครับ3นาทีสุดท้ายครับรุ่งกิจกับทักษิณเล็กภาคที่2ครับชัยชนะจะไปตกอยู่ที่ใครครับมาถึงจุดนี้นี่ยังมองไม่ออกเลยครับ
อ้าวแม่จังหวะนี้ครับรุ่งกิจพยายามจะเดินเข้าไปแล้วก็ เหลี่ยมสุดท้ายนี่ลงไปอยู่ข้างล่างครับ เอาละครับจะเสียหายหรือไม่ครับทักษิณเล็กนี่ได้ลูกเมื่อกี้ที่ดูมั่นใจครับออกมาอยู่วงนอกเตะซ้ายรุ่งกิจเบียดเข้าในใช้ความแข็งแกร่งขย่มในครับ
โอ้โหนี่ครับ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชเอามารีแมตช์ให้แฟนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโอ้แต่ไม่แน่คู่นี้ไฟ2อาจจะยังไม่พอนะครับ
ไม่น่าพอนะครับถ้าชกกันแบบนี้ครับ รุ่งกิจเดินเข้ามาครับตั้งไว้ กรรมการโด่งครับเห็นว่าไม่ออกอาวุธกันต้องแยกเลยนะครับ ใบที่2ไปแล้วนะครับ ใบที่3น้ำเงินครับโอ้ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับทักษิณเล็ก DN มวยไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ไปแบบสนุกเร้าใจเลยครับ